เขตตรงนี้ใจยังไง
จริงๆแล้วผมเองเดิมทีผมก็เป็นสสเขตอยู่แล้วนะผมไม่เคยเป็นสสบัญชีรายชื่อเมื่อเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหัวหน้าพรรคก็เลยขึ้นบัญชีรายชื่อนะครับจริงๆคราวนี้พี่น้องประชาชนได้สัมผัสพี่น้องประชาชนแล้วคิดว่าจะกลับมารับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะสสเขต นะครับ
กระแสตอนนี้เป็นไงครับเขตเขตที่ท่านจะลงครับ
กระแสในเขตหนึ่งเหรอ ก็ลงก็พี่น้องประชาชนก็ยังพูดถึงชาติพัฒนาเหมือนเดิมนะครับก็ยังนึกถึงยุคเก่าๆของชาติพัฒนานะครับปีนี้เราเป็นชาติพัฒนากล้าก็มีคุณกรมาดูเรื่องเศรษฐกิจด้านสุวัสดิ์ก็ดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมก็เป็นในฐานะเลขาธิการพรรคก็ดูแล เรื่องการเมืองนะครับทุกอย่างก็ดีครับพี่น้องประชาชนตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ฝากถึง พี่น้องประชาชนด้วยอย่าลืมชาติพัฒนากล้า
ได้ครับ
จริงๆแล้วการใช้เงินซื้อเสียงนี่เราก็ได้ยินมานานนะครับแล้วก็ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีบางพื้นที่นะครับ แต่ว่าชาติพัฒนากล้าก็ทำงานการเมืองแบบแบบใสสะอาดมาตลอดนะครับก็เอาผลงานและความตั้งใจในการทำงานจริงส่วนเป็นช้างชงช้างหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นเขตหนึ่งแต่ว่าผมว่าการแข่งขันมันมีทุกเขตอาจจะเขตหนึ่งด้วยความว่าเป็นเมืองหลวงของโคราช นะครับแล้วโคราชก็เป็นเมืองหลวงของอีสานเขตหนึ่งของโคราชก็ถือว่าทุกคนก็จับตาดูนะครับก็เลยอาจจะมีคู่แข่งเยอะนะครับแต่เรื่องนี้ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสิน
หลายคนมอง
ผมก็เต็มที่ครับ
หลายคนมองว่า
วันนี้ข้าราชการที่วางตัวไม่เป็นกลางเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยมันยังมันยังไม่อยู่ในโหมดเลือกตั้ง นะครับถ้ามีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วอยู่ในโหมดเลือกตั้งจริงๆผมว่าข้าราชการทุกคนก็คงต้องอยู่ในกรอบของข้าราชการที่จะต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้ว เราก็มีนโยบายเดี๋ยวลองฟังนโยบายเราก็มีนโยบายหลายอย่างเฉพาะโคราชเนี่ยหนึ่งแน่นอนเลยน้ำต้องไม่ท่วม นะครับระบบน้ำต้องไม่แล้ง นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการคมนาคมในโคราชเพื่อรองรับมอเตอร์เวย์ที่ครม.เพิ่งอนุมัติเงินจริงๆก็ควรจะอนุมัติมาได้ตั้งแต่ ปีหกเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีห้าเก้าหกศูนย์น่ะนี่เข้าไปหกเจ็ดปียังไม่ได้ใช้ถนนไม่มีฮะสามปีก็ต้องได้ใช้แล้วแต่นี่ยังไม่ได้ใช้สักทีวันนี้อนุมัติแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปทุกอย่างมันจะไหลเข้าโคราชพอไหลเข้าโคราชเราต้องมาดูโครงสร้างคมนาคมในโคราชทั้งหมดว่าเป็นการรองรับ น้ำแม่น้ำใหญ่ก็คือมอเตอร์เวย์ที่เอาเข้าโคราชอันนี้ก็ต้องมาวางระบบการคมนาคมในโคราชมา มาดูเรื่อง น้ำแล้งน้ำแห้งน้ำท่วมซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากของโคราช หลังจากนั้นก็มาดูเรื่องเศรษฐกิจ ว่าจะทำไงปลูกนักท่องเที่ยวปลูกเกษตรกรพืชผลทางเกษตรจะทำไงให้ราคา